สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในส่วนของคำว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือเรียนนะครับของสำนักพิมพ์พัฒนาคุณภาพวิชาการนะครับ หน้าที่ 14 นะครับ อยู่ในหน้าที่ 14 นะเดี๋ยวนักเรียนเปิดหนังสือเรียนนะครับ หน้าที่ 14 นะครับ มาดูตามหนังสือเรียนกันก่อนนะครับ ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะครับ คือปัญหาบางปัญหาเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาด้วยวิธีการง่าย ๆนะครับสำหรับปัญหาที่มีความซับซ้อน มากยิ่งขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาครั้งคราวที่แล้วใช่ไหมครับปัญหาเขาวงกตคณิตทางคณิตศาสตร์ที่มีความซับซ้อนเนี่ย ก็จะมีความต้องมีการวางแผนในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ จะทำให้ในการแก้ปัญหานั้นมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาเนี่ยในหนังสือเรียนเนี่ยมีด้วยกันอยู่ 5 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนแรกเขาเรียกว่าขั้นตอนระบุปัญหานะครับ ระบุปัญหาคืออะไร การระบุปัญหาเป็นการทำความเข้าใจ เกี่ยวกับปัญหาว่าต้องการอะไร โจทย์ต้องการอะไร และต้องการทราบอะไรนะครับ เมื่อเราทราบถึงว่า โจทย์นั้นต้องการอะไรแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการรวบรวมข้อมูลนะครับ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยเป็นการรวบรวมข้อมูลที่มีความรู้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยหรือหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ มาแก้ไขในปัญหานั้นๆนะครับ เมื่อเราทำการรวบรวมข้อมูลแล้วหาวิธีการแก้ไขปัญหาได้แล้ว เราต้องมาทำการวางแผน ในการแก้ไขปัญหานะครับ ออกแบบวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งอาจทำได้หลากหลายวิธีเลยนะครับ โดยเราต้องเลือกวิธีเหมาะสมกับสถานการณ์ที่ตนเองนั้นถนัดด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำการวางแผนเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องการดำเนินการตามแผนที่เราวางไว้ในขั้นตอนที่ 3 นะครับ ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองนะครับ เป็นการเริ่มแก้ปัญหาตามแผนที่เราวางไว้นะครับคือในขั้นตอนที่ 4 เมื่อเราทำการดำเนินการตามแผนแล้ว เราก็ต้องมาตรวจสอบ และประเมินผล การแก้ไขปัญหาว่าตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ นะครับ ตรงตามผลลัพธ์ที่เราต้องการในขั้นตอนที่ 1 หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ตรงตามความต้องการเราก็กลับไป ทำขั้นตอนที่ 2 ใหม่ คือรวบรวมข้อมูลใหม่ วางแผนใหม่ แก้ปัญหาใหม่ แล้วก็ตรวจสอบใหม่ จนกว่าจะได้ เขาเรียกว่าอะไรจนกว่าจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการในขั้นตอนที่1นะครับนักเรียนมาดูในส่วนของหน้าที่15นะครับอันนี้คือตัวอย่างในหน้าที่15นะครับคุณครูขอดูขอเลื่อนไปก่อนว่ามันได้ไหม มาละ ในหน้า15นะครับก็บอกว่า พาเด็กน้อยขึ้นจรวด พาเด็กน้อยขึ้นจรวดอ่านจากโจทย์นะครับโจทย์ก็บอกว่าเด็กคนหนึ่งเดินทางผ่านด่าน ไปขึ้นจรวดที่อยู่อีกด้านแต่การเดินทางนั้นจะต้องเสียค่าใช้จ่าย ตามที่กำหนดในตารางนักเรียนจะสามารถ หาเส้นทางที่พาเด็ก เดินผ่านไปอย่างใหญ่ ขอโทษครับ นักเรียนจะหาเส้นทางที่พาเด็กเดินผ่านไปได้อย่างไรโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดและการเดินทางนั้นจะต้องเดินทางขึ้นหรือลง ไปทางซ้ายหรือขวาไม่สามารถเดินทางแนวเฉียงหรือแนวทะแยงได้ นะครับ นี่คือโจทย์ปัญหานะครับนี่คือโจทย์ปัญหา โจทย์ต้องการทราบอะไรครับ ต้องการทราบวิธีการ เดินทางจากฝั่งหนึ่งไปยังฝั่งหนึ่งโดยที่ ใช้ จำนวนตัวเลขเนี่ยคือค่าเดินทางให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้คือ ที่โจทย์ต้องการนะทีนี้เรามาทำตามขั้นตอนทั้งหมดอยู่5ขั้นตอนด้วยกันก่อน นะครับข้อแรกก็คือระบุปัญหา นะครับคุณครูก่อนระบุปัญหา เขาบอกว่าโจทย์ต้องการให้เด็ก เดินทางผ่านไปด่านให้เสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดโดยห้ามเดินทางในแนวทะแยงหรือแนวเฉียงนะครับนี่คือสิ่งที่ เขาระบุปัญหามานะครับข้อ2คือการ เราต้องมาทำการรวบรวมข้อมูลนะครับการรวบรวมข้อมูลก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือทางเข้าของเด็ก และทางออกไปของ จรวดและค่าใช้จ่ายในการเดินทางของแต่ละด่าน นะครับ ข้อ3เราจะต้องมาวางแผนแล้วนะครับนักเรียนจะพาเด็กนักเรียนเดินเข้าไปอย่างไรซึ่งได้มีหลายวิธีนะครับแต่ละเส้นทาง มีค่าใช้จ่ายต่างกัน นะครับนักเรียนอาจจะลองเดินไปในด่านที่เสียเงินน้อยที่สุดก่อนแล้วพิจารณาว่าเป็นไปได้ตามเงื่อนไขหรือไม่นะครับอันนี้คือในส่วนของขั้นตอนที่3นะครับส่วนขั้นตอนที่4นักเรียนมาดูในหน้าที่10 16นะ16นะ16ก็บอกขั้นตอนที่4ก็บอกว่าให้นักเรียนทดลองเดินไปตามแต่ละเส้นทางโดยเลือกทางที่ สั้นที่สุด เป็นได้ดังนี้นะครับตามโจทย์เป็นได้ดังนี้นะครับคุณครูลองเลือกให้แล้วนะครับ1 นะนี่นะอันนี้คือเด็กนักเรียนนะครับฝั่งนี้คือเด็กนักเรียน ฝั่งนี้คือจรวดนะ จรวดอยู่ฝั่งนี้นะเดินจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้นะครับ นักเรียนดูนะ1บวก2เป็น3 3บวก1เป็น4 4แล้วบวก3เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10อันเนี้ยมีค่าใช้จ่ายเท่ากับ10หน่วย ซึ่งเป็นใช้จ่ายที่น้อยที่สุดนะนักเรียนลองถ้านักเรียนคิดว่านักเรียนจะไปทางอื่น ได้ไหมเอาที่น้อยกว่าครูคือ10อะ ลองดูสิครับว่านักเรียนลองไปทางอื่นสิครับว่าทางอื่นนั้นไปได้น้อยกว่า10ไหม นะครับ ถ้าเรียนไปได้น้อยกว่า10แสดงว่าการทดสอบวัดผลประเมินตรงนี้ไม่ใช่แล้วจะผิดแล้วตามแผนที่เราวางไว้ในข้อที่3ใช่ไหมครับเพราะนั้นเราต้องมาทำการประมวลผลใหม่ วางแผนใหม่แล้วก็แก้ปัญหาใหม่ นะครับแต่ทีนี้คุณครูได้พิจารณาแล้วว่าเส้นทางนี้มัน ถูกต้องก็คือใช้ค่าใช้จ่ายนั้นน้อยที่สุดก็คือแค่10หน่วย จึงทำให้การทดสอบวัดผล การทดสอบและประเมินผลนั้นได้ถูกต้องสมบูรณ์ที่สุดก็คือเป็นการเสร็จสิ้นในกระบวนการในการแก้ไขปัญหานะครับอ่ะโดยสรุป เลยว่า โดยสรุปนะ ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหามีกี่ขั้นตอน 1 2 3 4 5มีกี่ขั้นตอนครับมีทั้งหมด5ขั้นตอนขั้นตอนที่1ระบุปัญหา คุณครูขอเขียนนะครับ1ระบุปัญหา2รวบรวมข้อมูล3วางแผน4แก้ปัญหาหรือดำเนินการตามแผนใช่ไหมครับข้อ5การทดสอบและประมวลผลนะครับอันนี้คือขั้นตอนในการแก้ไขปัญหามีทั้งหมดอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้คุณครู อยากให้นักเรียน สามารถบอกได้ว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหามีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างและแต่ละขั้นตอนทำงานอย่างไร นะครับโอเคนะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูคำถามสำคัญตรงรูปนกฮูกนะครับหน้าที่16นะรูปนกฮูกเขาบอกว่ามีโจทย์อยู่2ข้อนะครับก็บอกว่าจากตัวอย่างที่ผ่านมาจงบอกจำนวนครั้งของด่านที่จะต้องผ่าน นักเรียนสามารถผ่านได้กี่ด่านครับ คำถามมันก็นกฮูกเพิ่งบอกนกฮูกเพิ่งมานะครับเขาบอกว่าทั้งหมด6ครั้งด้วยกันทำไมถึง6ครั้งล่ะ อันนี้1 2 3 4 5 6มีหมด6ด่านด้วยกัน เห็นไหมครับ ข้อ2เขาบอกว่ามีเส้นทางที่สั้นกว่านี้หรือไม่ถ้ามีทำไมถึงไม่ เลือกเส้นทางนั้น ตอบมีไหมครับลองหาดิมีไหม ไม่มีเพราะเส้นทางอื่นๆจะเสียค่าใช้จ่ายมากและการเดินทางอาจไม่เป็นตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดไว้ นะครับอันนี้คือในส่วนของ คำถามสำคัญสำหรับเรื่องนี้นะครับนักเรียนมาดูในกิจกรรมที่ 1.4 นะครับเรื่องลูกบาศก์นะครับลูกบาศก์ เห็นไหมครับมีกล่องกระดาษอยู่หมด4กล่องด้วยกันนะครับแต่ละกล่องมีสีอะไรมั่งลูกมีสีแดง สีเหลืองสีฟ้าสีเขียวนะมีหมดอยู่4สีด้วยกันนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ขึ้นหน้าจอนี้นักเรียนคงจะหาได้นะครับส่วนไอ้รูปกล่องเนี่ยนักเรียนคง imagine ทำเป็นกระดาษสี ตัดกระดาษเอาแล้วก็เขียนว่าอันนี้สีแดงอันนี้สีเหลืองอันนี้สีฟ้าอันนี้สีเขียวนะครับไม่ต้องระบายสีหากล่องสีอะไรมานะโอเคนะครับมาดู เขาบอกกิจกรรมนี้นะครับก็บอกว่าให้นักเรียนนั้นนำลูกบาศก์4ลูก4สีนี้มาเรียงต่อกันจะเรียงได้ทั้งหมดกี่แบบ เรียงสลับตำแหน่งกันจะได้รูปแบบทั้งหมดกี่แบบนะครับโจทย์ต้องการอะไรลูก ทีนี้ โจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการ อะไร แล้วการวิธีการรวบรวมเราทราบให้เราทราบอะไรมาบ้าง การวางแผนจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรแล้วก็เรียนลองวาดภาพระบายสีดิ ว่าเรียงไม่ให้ซ้ำกันแล้วก็มีวิธีการอื่นไหมนะครับ มาตอบคำถามข้อแรกเขาบอกว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามวิธีเรียงลูกบาศก์4ลูก วิธีเรียงลูกบาศก์4ลูกนะครับ2ลูกบาศก์นี้แต่ละลูกมีสีแตกต่างกัน วิธีการรวบรวมข้อมูลนะนักเรียนสังเกตนะวิธีการรวบรวมข้อมูลก็คือเราทราบอะไรมาบ้างว่าลูกบาศก์ทั้งหมดมีอยู่4ลูก4สีแตกต่างกันนะครับข้อ3การวางแผนล่ะ เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับตอบ ลำดับความคิดให้เป็นข้อความ นี่คือลำดับความคิดเป็นข้อความนะครับในส่วนของข้อ3นะวางแผนนะครับ4สักครู่นะ ลองวาดภาพข้อ4วาดภาพแล้วก็ข้อ5นะครับพิจารณาและตรวจสอบคำตอบที่ได้ นะครับว่าวางแผนนั้นสลับกันยังไงอะไรยังไง นะครับทีนี้ มาดูในส่วนของโจทย์คำถามในหน้าที่17โจทย์คำถามในหน้าที่17เนี่ยเขาบอกว่าถ้าลูกบาสสีแดงและสีเหลืองต้องอยู่ติดกันเสมอ จะเรียงได้กี่แบบ สีแดงและสีเหลืองอยู่ติดกันเสมอกล่องที่1กล่องที่2อยู่ติดกันเสมอนะ สามารถเรียงกันได้กี่แบบนักเรียนลองเรียงสิครับ ลองเรียงดิ จะเรียงได้กี่แบบเขาบอกอยู่ติดกันนะ เพราะนั้น แดงก่อนเหลืองหรือเหลืองก่อนแดงก็ได้ใช่ไหมลูก อย่าลืมนะอยู่ติดกันนะครับ ถ้ามีลูกบาส3ลูกจะเรียงกันได้กี่แบบ ถ้ามีลูกบาส3ลูก ก็คือลองตัดไปอันใดอันหนึ่งสมมติตัดสีเขียวไป ตัดสีเขียวไปเหลือแค่3สีคือสีแดงสีเหลืองสีฟ้า3ลูกเนี้ยจะเรียงได้หมดกี่แบบ และ ถ้าเพิ่มอีก1ลูก ถ้าเพิ่มอีก1ลูกสีขาวสมมติเพิ่มมาสีหนึ่งสีขาวจะเรียงได้หมดกี่แบบ นะมี1 2 3 4 5อันนี้5ลูกจะเรียงหมดกี่แบบนะครับ นักเรียนมาดูคำตอบ ดูคำตอบนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่า ถ้าลูกบาสสีแดงและสีเหลือง จะต้องอยู่ติดกันเสมอจะเรียงได้กี่แบบ ลองนะครับนักเรียนลองนะได้หมด12แบบนะครับ อันนี้ นะครับอยู่ติดกันเสมอจะเรียงหมด12แบบ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวให้นักเรียนคุณครูต้องให้นักเรียนนั้นไปลองทำที่บ้านแล้วแหละนะครับเพราะณตรงนี้คุณครูคงอธิบายเรียนไม่ได้ นะครับ มาดูกิจกรรมข้อ2เขาบอกว่า5ลูก3ลูกจะเรียงได้กี่แบบ3ลูกเรียงได้กี่แบบ นี้อันนี้2 3 4เรียงกันได้กี่แบบจะได้6นะครับ มันจะได้6แบบนะอันนี้มันมีวิธีการเขาเรียกว่าในส่วนของ ถ้า นักเรียนเรียนต่อไปในระดับที่สูงขึ้นน่ะ มันจะมีวิธีคิดแบบลัดๆเลยนะครับแบบลัดๆแต่ตอนนี้นักเรียนยังอยู่ชั้นป.4 อยู่ยังไม่ถึงช่วงนะ เขาเรียกว่าช่วงเวลานั้นๆนะครับเดี๋ยวครูบอกนะครับ เดี๋ยวครูบอกข้อ6ข้อตอบข้อ3ก็ได้ ถ้าเรียงได้3ลูกนะเดี๋ยวครูบอกเลยก็ได้ ถ้าเรียงได้3ลูกแบบ คนละสีคนละกล่องคนละแบบเลยนะวิธีการ คิดมันก็คือ3แฟก3แล้วเครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจตรงนี้เขาเรียกว่า factorial จะมีค่าเท่ากับ เริ่มจาก3ใช่ไหมครับนักเรียนก็เอา3คูณ2คูณ1เอา3คูณเลขลดหลั่นลงมาจนคงจะถึง1อันนี้เรียกว่า factorial นะครับเพราะฉะนั้น3คูณ2เท่ากับ6 6คูณ1เท่ากับ6โอเค อันนี้คือในส่วนของไม่เหมือนกันนะสลับตำแหน่งโดยไม่เหมือนกันนะครับนักเรียนลองมาคิดลอง5เอามา5ลูกนี้จะเรียงกันได้กี่แบบ จากรูปแบบที่คุณครูบอกในข้อที่2ก็คือต้องเป็น5 fact ใช่ไหมครับ5 fact มีค่าเท่ากับ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1อันนี้ คูณกันไปแล้วนะครับจะได้120พอดีเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการ คิดอย่างรวดเร็วนะครับคุณครูขอผ่านนะครับสำหรับสไลด์นี้นะครับโดยสรุปนะครับ ว่าการออกแบบโปรแกรมในการแก้ไขปัญหาตรงนี้คุณครูขออนุญาต กลับไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับส่วนการออกแบบ ปัญหาในการแก้ไขข้อมูล อันนี้นี่จะเป็นเรื่องต่อไปเนาะ ดูจาก อันนี้แล้วนะครับไปเป็นหัวข้อต่อไป นะครับคือในการออกแบบปัญหาหรือแก้ไขปัญหาต่างๆนานานะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะวิชาวิทยาการคำนวณนะวิชาอื่นๆด้วยนะจะมีการกระบวนการออกแบบตรงนี้กระบวนแก้ไขปัญหาตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลเลยจะมีด้วยกันอยู่ประมาณ5ข้อด้วยกัน นะครับก็คือ1เราทราบปัญหา2รวบรวมข้อมูลในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ทำการวางแผนดำเนินการตามแผนและข้อสุดท้ายก็คือสรุปผล นะครับถ้าเกิดได้เรียนต่อไปเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นวงจรมันจะวนวนหมุนหมุนอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ จบแล้วนะสำหรับในส่วนของ ขั้นตอนในการแก้ไขปัญหานะครับโดยสรุปนะครับคุณครูขออนุญาตสรุปแล้วกันว่าขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมีด้วยกันอยู่5ขั้นตอนด้วยกันนะครับคือรู้ว่าขั้นตอนที่1ก็คือระบุปัญหา2รวบรวมข้อมูล3วางแผนการดำเนินงาน4ดำเนินงานตามแผนและ5ทดสอบและประเมินผลนะครับอันนี้ในส่วนของขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาในสำหรับเรื่องนี้ขั้นตอนนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปหน้าต่อไปเราจะมาเรียนกันในส่วนของการออกแบบในการแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับวันนี้คุณครูต้องไปก่อนแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ